ซวนเจี้ยจื่อเหมินห้วงภพอนธการ บทที่2เด็กหญิงในหอยมอบไข่มุก ซือมู่ไม่ได้สนใจเปลือกหอยเรืองแสงเหล่านี้แม้แต่น้อย และว่ายน้ำอย่างรวดเร็วไปที่ปะการังยักษ์ก้อนหนึ่ง จากนั้นก็ใช้แขนข้างหนึ่งเคาะเบาๆไปที่ปะการัง 2-3 ครั้ง ทันใดนั้นได้ยินเสียงฟู่ดังขึ้น หมอกโลหิตกลุ่มหนึ่งก็พุ่งออกมาจากใต้แนวปะการังและหมุนวนอย่างรวดเร็วรอบตัวเด็กหนุ่ม 2-3 ครั้งราวกับมีชีวิต จากนั้นก็จมหายเข้าไปในร่างของซือมู่อย่างไร้ซุ้มเสียง หลังจากซือมู่สูดหมอกโลหิตเข้าไปแล้วพลันรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นทันที จากนั้นก็สูดหายใจเข้าลึกๆในน้ำทะเลเฮือกหนึ่ง ก็พบว่าตนเองสามารถอ้าปากหายใจในน้ำได้อย่างอิสระเช่นมัจฉาตัวหนึ่งแล้ว จากนั้นซือมู่ก็เคลื่อนไหวโดยว่ายไปทางด้านหลังปะการังอย่างรวดเร็ว และขุดเอาสิ่วและค้อนเหล็กขึ้นสนิมอันหนึ่งออกมาจากผืนทรายใต้ทะเลอย่างรวดเร็ว และเริ่มขุดเจาะที่ใต้แนวปะการังอย่างตั้งอกตั้งใจ ท่ามกลางประกายแสงสีขาวสลัวนั้นสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ที่ด้านล่างปะการังยักษ์นั้นมีหอยกาบขนาดใหญ่เท่ากับถังน้ำตัวหนึ่งถูกทับอยู่ ทั่วร่างเป็นสีขาวราวกับหยกไม่มีสีอื่นเจือปนแม้แต่น้อย ทว่าวัตถุขนาดมหึมานี้ในขณะนี้กลับถูกปะการังยักษ์กดทับไว้เกือบทั้งหมดอย่างแน่นหนาไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แม้แต่น้อย มีเพียงประกายแสงสีเงินที่ส่องประกายริบหรี่กระพริบวูบวาบบนพื้นผิวเป็นครั้งคราวเท่านั้น ด้านหนึ่งข้างใต้ปะการังยักษ์ถูกขุดเจาะจนเป็นโพรงว่างประมาณ 8-9 ส่วนแล้ว แม้อยู่ใต้ทะเลแต่ก็ยังสั่นไหวเล็กน้อยไปตามการเคลื่อนที่ของกระแสน้ำ หลังจากผ่านไปหนึ่งก้านธูป ซือมู่ที่ขุดเจาะมาตลอดโดยไม่หยุดพักก็รู้สึกเหนื่อยล้าขึ้นมาเล็กน้อยแล้ว จากนั้นซือมู่ก็ต้องกลั้นหายใจอีกครั้งและหยุดลงมือ พลางหมุนร่างกลับมาที่ด้านหน้าปะการังอีกครั้ง และเคาะบนปะการังเบาๆ3 ครั้ง เมื่อหอยยักษ์ที่อยู่ด้านล่างได้ยินเสียงเคาะนี้ก็มีประกายแสงสีเงินแผ่กระจายบนพื้นผิว เปลือกหอยสามารถเผยออกมาได้จนมีรอยแยกเล็กๆเส้นหนึ่ง จากนั้นหมอกโลหิตกลุ่มหนึ่งก็ถูกพ่นออกมา เหตุการณ์ก่อนหน้านี้พลันเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้ง หลังจากซือมู่สูดหมอกโลหิตเหล่านี้เข้าไปในร่างแล้ว ก็กลับมาหายใจได้ดังเดิมอีกครั้ง จากนั้นซือมู่ก็ว่ายกลับไปยังตำแหน่งเดิมพร้อมกับค้อนและสิ่วในมือ และก้มหน้าทำงานอย่างขมักเขม้นต่อไป หอยยักษ์สีขาวใต้ปะการังยักษ์นี้ถูกเด็กหนุ่มค้นพบอยู่ใต้ทะเลเมื่อ2 ปีก่อน ปรากฏว่าหลังจากถูกมันพ่นหมอกโลหิตใส่โดยบังเอิญคราหนึ่งแล้ว ซือมู่พลันได้รับความสามารถในการหายใจในน้ำได้ชั่วคราว ซือมู่รู้สึกตื่นเต้นแกมยินดีที่รู้ว่าหอยยักษ์ตัวนี้ไม่ธรรมดา ดังนั้นจึงกลับบ้านไปเอาค้อนและสิ่วและกลับมาที่ใต้ทะเลอีกครั้ง จากนั้นก็ค่อยๆขุดเจาะใต้ปะการังยักษ์ทีละน้อย โดยตั้งใจที่จะช่วยชีวิตหอยยักษ์ตัวนี้ออกมา หอยยักษ์ตัวนี้ก็มีสติปัญญาเป็นอย่างมาก คล้ายกับล่วงรู้ว่าสือมู่กำลังพยายามช่วยชีวิตมันอยู่ เมื่อใดก็ตามที่สือมู่ไม่สามารถหายใจใต้น้ำได้ มันก็จะพ่นหมอกโลหิตออกมาเพื่อให้สือมู่หายใจต่อไปได้อย่างอิสระ อย่างไรก็ตามปะการังก้อนนี้ก็ใหญ่เกินไปจริงๆแม้ว่าสือมู่สามารถหายใจในน้ำได้อย่างอิสระ แต่ก็ไม่สามารถสำแดงพลังขณะอยู่ใต้ทะเลได้มากนัก ยิ่งไปกว่านั้นปะการังก้อนนี้ยังแข็งแกร่งอย่างยิ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้สือมู่ต้องขุดเจาะอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาถึง2 ปีถึงสามารถเข้าใกล้ความสำเร็จเช่นนี้ได้ ในช่วงเวลานี้สือมู่ได้ค้นพบว่า หมอกโลหิตที่หอยยักษ์พ่นออกมามีความลึกลับพิสดารเกินกว่าที่คาดคิดไว้ในตอนแรกมากนัก ในช่วง2 ปีมานี้ ขณะที่สือมู่ดูดซับหมอกโลหิตเข้าไปในร่างกายมากขึ้นเรื่อยๆนั้น หมอกโลหิตที่แต่เดิมสามารถทำให้สือมู่อยู่ใต้ทะเลได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ตอนนี้กลับสามารถอยู่ได้มากกว่า1ก้านธูปแล้ว ในขณะเดียวกันสือมู่ยังค้นพบอีกว่า หมอกโลหิตไม่เพียงแต่ทำให้ธาตุวารีของตนเองเพิ่มพูนขึ้นอย่างมากเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์ต่อการบ่มเพาะร่างกายอีกด้วย เดิมทีเป็นเพราะขาดโอสถหนุนเสริม จึงทำให้การบ่มเพาะร่างกายของสือมู่ติดขัดไม่คืบหน้า คิดไม่ถึงว่ากลับสามารถฝึกฝนจนเลื่อนระดับจากระดับ4ไปยังระดับ7ได้ในคราวเดียว นอกจากนี้เรื่องต่างๆมากมายที่ก่อนหน้านี้เคยขบคิดไม่เข้าใจ ก็พลันตระหนักรู้ขึ้นมาในทันใด ซึ่งดูเหมือนว่าสิ่งนี้ยังส่งผลต่อการตระหนักรู้ในระดับหนึ่งด้วย และยังทำให้ภาวะอารมณ์ของสือมู่มีความสุขุมเยือกเย็นมากกว่าคนในวัยเดียวกันอย่างเห็นได้ชัด หาไม่แล้วเด็กหนุ่มอายุ10 กว่าปีคนหนึ่งจะสามารถเผยท่าทีสุขุมเยือกเย็นต่อหน้าบุรุษชราชุดเขียวได้อย่างไร ครั้งนี้สือมู่ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่อยู่เกือบทั้งคืน จึงพาร่างกายที่เหน็ดเหนื่อยไม่ล้าออกจากก้นทะเล และกลับมาที่หมู่บ้านชาวประมง ตามธรรมเนียมปฏิบัติที่ผ่านมาแต่ละครั้งที่ลงไปใต้ทะเล สือมู่ล้วนต้องพักผ่อนฟื้นฟูพละกำลังอยู่หลายวันก่อนลงไปใต้ทะเลอีกครั้ง แต่ด้วยสถานการณ์ในขณะนี้ แน่นอนว่าย่อมไม่สามารถทำเช่นนั้นได้แล้ว คืนถัดมาณชายฝั่งทะเลจุดเดิม เด็กหนุ่มก็กระโดดลงทะเลไปอีกครั้ง คืนที่3ณก้นทะเลลึก บึ้ม จากนั้นเศษศิลาจำนวนมากก็กลิ้งตกลงมา แนวปะการังเดิมพลันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและเริ่มเอนเอียงไปทางด้านที่ขุดเป็นโพรงเล็กน้อย หอยยักษ์ซึ่งแต่เดิมถูกกดทับไว้อย่างแน่นหนาใต้ก้อนศิลายักษ์ เปลือกนอกก็เปล่งแสงสีเงินสว่างเจิดจ้าขึ้นมาในทันใด และเริ่มดิ้นรนเขย่าไปมาอย่างสุดกำลัง สำเร็จแล้ว เมื่อสือมู่เห็นเช่นนี้ก็รู้สึกดีใจอย่างมาก พลางบิดตัวสองแขนแหวกว่ายไปอีกด้านหนึ่งของแนวปะการังอย่างรวดเร็ว เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกถล่มใส่ หลังจากมีเสียงดังอย่างต่อเนื่อง แนวปะการังที่แต่เดิมเอนเอียงอยู่เล็กน้อยก็เกิดการสั่นไหวชั่วขณะหนึ่ง และกำลังจะพังทลายลงไปทั้งหมดในไม่ช้า ส่วนหอยยักษ์ที่อยู่ด้านล่างก็ดิ้นรนให้หลุดพ้นอย่างสุดกำลัง แต่ในเวลานี้เอง พลันมีกระแสน้ำใต้ดินปริศนาขุมหนึ่งพุ่งเข้ามาในทิศทางที่ปะการังยักษ์กำลังจะเอนล้มลงไป หลังจากเสียงระเบิดดังสนั่นติดต่อกันครู่หนึ่ง ปะการังที่เอนเอียงอยู่แต่เดิมก็สั่นไหวชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นก็กลับสู่ตำแหน่งเดิมอีกครั้งอย่างน่าประหลาด หอยยักษ์ที่หลุดออกมาได้แล้วบางส่วนจึงถูกกดทับลงไปอีกครั้ง แย่แล้ว เมื่อเห็นเช่นนี้ซือมู่ก็อุทานเบาๆออกมาตามจิตสำนึกและย่อเอวลงทันที ได้ยินเสียงปึกๆดังขึ้นสองครั้ง สองเท้าของซือมู่จมลึกลงไปในผืนทรายใต้ทะเลครึ่งฉือ สองแขนสั่นสะท้าน ซือมู่ชกใส่ก้อนปะการังอย่างรุนแรงสองหมัดติดต่อกัน ได้ยินเสียงปังๆดังกึกก้องขึ้นสองครั้ง กำปั้นของเด็กหนุ่มกระแทกใส่ผนังศิลาอย่างรุนแรง ทำให้น้ำทะเลในบริเวณใกล้เคียงเกิดการปั่นป่วนขึ้นชั่วขณะหนึ่ง ปะการังยักษ์สั่นคลอนเล็กน้อย ทำให้แรงกดทับที่ตกลงมาพลันชะลอช้าลงเล็กน้อยเช่นกัน หอยยักษ์จึงคว้าโอกาสนี้ไว้ทันที ประกายแสงสีขาวสว่างวาบขึ้นทั่วร่าง หลังจากกระพริบวาบหนึ่ง มันก็หายวาบไปจากจุดเดิมอย่างไร้ร่องรอยแล้ว ซือมู่ถอยหลังไปหลายก้าวด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว สองมือเปรอะเปื้อนไปด้วยโลหิตและรู้สึกเจ็บปวดแสนสาหัส พลันอ้าปากกระอักโลหิตออกมา สองตาพลันเปลี่ยนเป็นสีดำและหมดสติไปในที่สุด ในเวลานี้เองน้ำทะเลที่อยู่ใกล้กับเด็กหนุ่มพลันเกิดการสั่นไหว หอยยักษ์ปรากฏขึ้นอีกครั้งท่ามกลางประกายแสงสีขาวโอบล้อม เปลือกหอยทั้งคู่เปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นร่างของเด็กหญิงตัวเล็กจ้อยที่กอดไข่มุกสีโลหิตอยู่ในอ้อมแขนคนหนึ่ง เด็กหญิงตัวน้อยดูแล้วน่าจะมีอายุประมาณ6 หรือ 7 ขวบ และสูงเพียง3 ชุ่นเท่านั้น นางสวมเอี้ยมโปร่งบางปกปิดหน้าอกและหน้าท้องเอาไว้ ผิวขาวราวกับหิมะและมีใบหน้าประณีตอย่างยิ่ง ในตาสีดำดุจดวงดาวคู่หนึ่งสำรวจมองเด็กหนุ่มที่หมดสติและสองมือที่ชุ่มโชกด้วยโลหิตอย่างเอาใจใส่ ใบหน้าเล็กๆของนางเผยความรู้สึกขอบคุณอย่างลึกซึ้ง แขนดุจรากบัวของนางพลันเคลื่อนไหว โดยยกไข่มุกสีโลหิตในมือขึ้นสูง และเปล่งคลื่นแสงสีเงินออกมาเป็นวงกลมแผ่กระจายออกไปในทุกทิศทาง ครู่ต่อมาได้ยินเสียงฟุบๆดังขึ้น เปลือกหอยนับไม่ถ้วนที่มีขนาดแตกต่างกันพุ่งออกมาจากทุกหนแห่งใต้ทะเลอย่างบ้าคลั่ง และไปรวมตัวเบียดเสียดกันอยู่ใต้ร่างของเด็กหนุ่มอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ค่อยๆยกร่างของเด็กหนุ่มขึ้นไปข้างบน หลังจากนั้นไม่นานผิวน้ำทะเลก็แหวกออก ร่างของเด็กหนุ่มลอยขึ้นมา จากนั้นเปลือกหอยมากมายก็แยกย้ายกระจายตัวไปอย่างรวดเร็วและจมลงสู่ก้นทะเลอีกครั้ง ประกายแสงสีเงินสว่างวาบขึ้น หอยยักษ์ปรากฏขึ้นอีกครั้งใกล้กับร่างของเด็กหนุ่ม ฝาหอยทั้งสองเปิดกว้าง เด็กหญิงตัวน้อยก็ปรากฏตัวอีกครั้ง หลังจากนางมองดูเด็กหนุ่มแล้ว จึงเห็นว่าเด็กหนุ่มยังอยู่ในอาการหมดสติ นางจึงมองดูไข่มุกสีโลหิตในมืออีกครั้ง ใบหน้าเล็กๆฉายแววลังเลใจ แต่ในที่สุดนางก็กัดฟันขว้างไข่มุกในมือไปที่เด็กหนุ่ม ไข่มุกหมุนคว้างอยู่เหนือร่างของเด็กหนุ่ม หมอกโลหิตกลุ่มใหญ่ถูกพ่นออกมาเสียงดัง ฟู่ หลายวันต่อมา เด็กหญิงก็ปรากฏตัวขึ้นบนผิวน้ำทะเลไกลออกไปหลายหมื่นลี้ ร่างของนางมีขนาดเท่ากับเด็กธรรมดาทั่วไป ข้างกายยังมีสตรีงามวัยกลางคนสวมชุดชาววังสีน้ำเงินคนหนึ่ง คนทั้งสองกำลังเหยียบเต่ายักษ์สีดำขนาดเท่าบ้านตัวหนึ่ง โลดแล่นไปในท้องทะเลลึกอย่างรวดเร็วท่ามกลางละอองคลื่นสาดจากทั้งสองด้าน สตรีงามวัยกลางคนจูงมือเด็กหญิงด้วยมือข้างหนึ่ง และมองดูนางด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความรักใคร่เอ็นดูและพร่ำกล่าววาจาอยู่ตลอดเวลา สาวน้อย ครั้งนี้หากมิใช่เจ้าพบเจอข้าก่อน เกรงว่าเจ้าอาจประสบอันตรายร้ายแรงแล้ว จูสาวน้อยวิญญาณหอยกาบสวรรค์ นี่คือนักเวทวารีโดยกำเนิด ตลอดประวัติศาสตร์ทั้งหมดของน่านน้ำทะเลตงไห่ ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้งในรอบหมื่นปีเท่านั้น ดูเหมือนเผ่าวารีในทะเลตงไห่ของเราถูกกำหนดให้เจริญรุ่งเรืองแล้ว จริงสิสาวน้อยเจ้าชื่ออันใด เหตุใดข้าจึงไม่เห็นมุกวิญญาณของเจ้าเล่า ตามคำร่ำลือกัน สาวน้อยวิญญาณหอยกับสวรรค์ทุกคนควรต้องมีมุกวิญญาณคู่ใจ ซึ่งเป็นวัตถุดิบอันยอดเยี่ยมในการหลอมวัตถุเวทคุ้มครองกาย เด็กหญิงตัวน้อยส่งเสียงอ้อแอออกมา ขณะที่มือเล็กๆอีกข้างของนางทำท่าทางบางอย่างกับสตรีสาวไม่หยุด อ้อเจ้าชื่อเซียงจู และเจ้ามอบมุกวิญญาณของตนเองให้คนอื่นไปแล้ว คนผู้นั้นเป็นผู้มีบุญคุณช่วยชีวิตของเจ้า รู้จักตอบแทนบุญคุณนี่เป็นเรื่องที่สมควรแล้ว อันใดนะคนผู้นั้นเป็นเผ่ามนุษย์และยังเป็นผู้ชายด้วย สาวน้อยเจ้าจงจำไว้ว่า มนุษย์ผู้ชายทุกคนไว้ใจไม่ได้ที่สุดแล้ว หากเจอกันครั้งหน้าก็สังหารให้ตายในฝ่ามือเดียวก็แล้วกัน ไป ตามอาจารย์ไปทวงคืนไข่มุกกันเถอะ อันใดนะ เจ้าบอกว่ามุกวิญญาณแปดเปื้อนคราบโลหิตของสัตว์ประหลาดที่ไม่รู้จักชื่อที่ก้นทะเลเมื่อนานมาแล้ว และใช้การไม่ได้แล้ว โอ้ถ้าเป็นเช่นนี้ก็แล้วกันไปเถอะ ถือเสียว่าเจ้าเด็กเผ่ามนุษย์ผู้นั้นได้กำไรไปก็แล้วกัน แต่ภายหน้าห้ามพบกับคนผู้นี้อีก ซุ้มเสียงของสตรีสาวค่อยๆจางหายไปเรื่อยๆเต่ายักษ์ที่พาคนทั้งสองเคลื่อนที่ไปบนผิวน้ำทะเลก็ค่อยๆห่างไกลออกไปเช่นกัน ในที่สุดก็กลายเป็นจุดดำจุดหนึ่งและหายไปโดยสมบูรณ์ ซือมู่ที่อยู่ในอาการหมดสติรู้สึกว่าร่างกายของตนเองร้อนเผาไปหมด โลหิตทั่วร่างดูเหมือนกำลังเดือดพล่าน ริมฝีปากแห้งผากอย่างยิ่ง จึงร้องตะโกนเสียงดังขึ้นมาในทันใด จากนั้นก็ลุกขึ้นนั่งทันที ในขณะนี้ซือมู่พบว่า ตัวเองกำลังนั่งอยู่บนชายหาดริมทะเล รอบบริเวณนั้นเงียบสงัดอย่างยิ่งไม่มีเงาร่างผู้คนอยู่เลย เด็กหนุ่มตกตะลึงไปชั่วขณะ จากนั้นก็ก้มศีรษะลงอีกครั้งตามสัญชาตญาณ และพลันตกตะลึงจนอ้าปากค้าง จึงเห็นว่าหลังมือทั้งสองข้างซึ่งเดิมทีควรมีบาดแผลและเต็มไปด้วยโลหิต ในเวลานี้กลับเรียบเนียนไม่มีร่องรอยบาดแผลหลงเหลืออยู่แม้แต่น้อย ซือมู่จ้องมองสองมือของตนเองและพลิกมือกลับไปกลับมาหลายครั้งด้วยความมึนงง จากนั้นก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติของกระแสโลหิตในร่างกายของตนเอง ใบหน้าของซือมู่จึงเต็มไปด้วยความมึนงงสงสัย หลังจากขบคิดอยู่ครู่หนึ่ง ซือมู่ก็จำเรื่องบางอย่างได้ในทันใด และเริ่มคลำสำรวจไปทั่วร่าง หลังจากนั้นไม่นาน ซือมู่ก็หยิบไข่มุกโปร่งใสแวววาวราวกับผลึกที่มีขนาดเท่าหัวแม่มือเม็ดหนึ่งออกมาจากอกเสื้อของตนเอง นี่คือ เด็กหนุ่มรู้สึกสงสัยเล็กน้อย แต่ก็แน่ใจว่าสิ่งของนี้ไม่ได้อยู่บนร่างของตนเองมาก่อน แน่นอนว่าซือมู่ย่อมไม่รู้ว่า หมอกโลหิตกลุ่มนั้นที่หอยยักษ์พ่นออกมาเมื่อก่อนนั้น แท้จริงแล้วคือโลหิตประหลาดจากภายนอกที่ปนเปื้อนอยู่ในมุกวิญญาณของเด็กหญิงตัวน้อย เพียงแต่ก่อนหน้านี้ ซือมู่ดูดซับโลหิตปนเปื้อนนั้นไปเพียง1 ใน 10เท่านั้น แต่ตอนนี้เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของซือมู่ เด็กหญิงจึงได้บีบเค้นโลหิตประหลาดที่เหลือทั้งหมดออกมาในคราวเดียว ทำให้อาการบาดเจ็บของซือมู่หายสนิทดังเดิมในพริบตา มุกวิญญาณนั้นเป็นเพราะเด็กหญิงไม่สามารถหยุดยั้งการปนเปื้อนของโลหิตประหลาดได้ จึงได้สูญเสียจิตวิญญาณไปแล้ว ตอนนี้มันได้กลายเป็นเพียงไข่มุกประกายราตรีที่ค่อนข้างหายากเม็ดหนึ่งเท่านั้น มิฉะนั้นเด็กหญิงก็คงลังเลไม่อาจตัดใจทิ้งมันไปได้จริงๆ ซือมู่หมุนไข่มุกเล่นในมืออยู่ครู่หนึ่ง และรู้สึกได้ถึงความเรียบเนียนผิดปกติของมัน จึงรู้ว่ามันมีมูลค่าค่อนข้างมาก จึงรีบเก็บซ่อนมันไว้ในตัวอย่างระมัดระวัง ในเวลาต่อมา ซือมู่ก็กระโดดลงไปในทะเลอีกครั้ง และค้นหาไปตามแนวปะการังที่พังทลายที่ก้นทะเลอีกครั้ง หลังจากแน่ใจแล้วว่า หอยยักษ์นั้นได้หลุดพ้นออกไปแล้วจริงๆ ซือมู่ก็ลอยตัวขึ้นมาบนผิวน้ำด้วยความรู้สึกหงุดหงิดผิดหวังเล็กน้อย และกลับไปที่บ้านในหมู่บ้านชาวประมง ยามเช้าในอีก3 วันต่อมา พวกบุรุษชราชุดเขียวก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในหมู่บ้านชาวประมง ไม่นานหลังจากนั้น รถม้าสีดำคันหนึ่งพร้อมด้วยผู้คุ้มกันที่ขี่ม้าหลายคนก็ออกจากหมู่บ้านไปอีกครั้ง และมุ่งหน้าไปยังเมืองเฟิงเฉิงอย่างรวดเร็ว จบตอน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปหน่อยค่ะ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตาม และพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ